ช่วงนี้มาพูดคุยกันนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนจากนี้ไปนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเป็นละครฉากหนึ่งนะครับวันนี้จะพาไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิบูลย์พงศ์นะครับพูนประสิทธิ์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการครับ
ยินดีครับ
อาจารย์ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับตอนนี้จีนตึงกำลังทหารเข้ามาแสนนายปิดด่านการท่องเที่ยวไปเกาหลีเหนือแล้ว
ครับ อืม
ทางด้านรัสเซียเองก็เคลื่อนกำลังทหารเข้ามาแล้ว
อืม
ฐานทัพในเกาหลีใต้ของสหรัฐรวมทั้งเกาหลีใต้ก็พร้อมแล้วเรือรบของสหรัฐนะครับวิ่งจากอันอินโดนีเซียนะครับตอนแรกอ้อมไปออสเตรเลียเข้ามาอินโดนีเซียแล้วก็กำลังจะเข้าสู่คาบสมุทร
อืม กำลังจะถึง ครับ
เกาหลีเหนือถูกล้อมทั้งหมดสี่ฝ่ายด้วยด้านขวาก็เป็นญี่ปุ่นที่มีการเตรียมความพร้อมแล้วอาจารย์ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาผมถือว่าเป็นขีปนาวุธสงครามน้ำลายแล้วกัน อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆหรือเป็นแค่ละคร
คือมันยาวนะฮะถ้าจะตอบเนี่ยนะมันมันเป็นมหากาพย์เลยพูดตรงๆนะฮะเอางี้ดีกว่านะฮะเอางี้ผมมองงี้ดีกว่านะฮะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะฮะจากการที่ความที่เกาหลีเหนือนั้นไม่ไว้ใจสหรัฐนะฮะในในสถานะของเกาหลีเหนือเนี่ยเขายังมองว่าเขายังอยู่ภายใต้สงครามกับสหรัฐอยู่ตั้งแต่สมัยนายพลแม็กอาเธอร์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้ว
ครับ เชิญ ครับ ก็คือ ในตอนนี้จริงๆเนี่ยเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นแค่ข้อตกลงหยุดยิง ยังอยู่ในภาวะสงครามอยู่
ห้า อ่าถูกต้องถูกต้องแล้วก็อเมริกาก็ยังไม่ได้ประกาศยุติสงครามกับเกาหลีเหนือ
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่มีอะไรกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะสงครามเนี่ยมันยังเป็นอยู่
ครับ
นะฮะอันนั้นพูดมันเดี๋ยวอาจจะน่ากลัวแต่ความจริงเนี่ยผมเพียงแต่บอกบอกว่าในความเห็นของเกาหลีเหนือเนี่ยเขาคิดว่าสหรัฐเนี่ย
อืม
มีความคิดที่จะทำลายเขา
ครับ
ยิ่งเขาเห็นตัวอย่างที่สหรัฐไปบอมที่ซีเรียนะฮะไปทำลายอิรักนะอัฟกานิสถานเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยสหรัฐจะบุกเขา
อืม สถาน ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อของคนเกาหลีเหนือเขาหรืออาจจะเป็นความเชื่อที่ผู้นำเขากรอกหูทุกวันทุกวันทุกวันให้ให้คนเกาหลีเหนือเขาเชื่อว่าอย่างนั้น
ผมดูข้อมูลนะครับคนเกาหลีเหนือคิดว่าการที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองเนี่ยคือการรักษาสันติภาพเหตุผลที่เขาคิดงั้นเขาบอกว่าเพราะว่าถ้าเรามีอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองก็จะไม่มีประเทศไทยที่กล้าบุก
ก็
ประเทศของเกาหลีเหนือ
ก็นั่นเป็นความคิดของเขาใช่เขาคิดอย่างนั้น
อ่ะฮะแต่ว่าถ้าเขาไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองเลยเนี่ยก็จะทำให้เกิดสงครามขึ้นเพราะฉะนั้นการมีนิวเคลียร์อยู่เนี่ยทำให้เกิดความสงบสุข อันนี้
ก็นี่ฮะเป็นความคิดของเขานะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกฮะเขาเห็นจากเหตุการณ์เมื่อเร็วๆนี้
อืม
ที่ไปไปเอา Mother of the Bomb นะคือบอมที่ใหญ่ที่สุดนะฮะลงไปลงที่อัฟกานิสถานขอโทษที่อัฟกานิสถานไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ที่เอา ไปบอมที่ที่ซีเรียอย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กความนองคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าสหรัฐถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยก็มาทำที่ประเทศเขาได้
ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นความจำเป็นแล้วก็มัน justify หรือว่าเป็นการสมบูรณ์อย่างยิ่งที่เขาจะมีสิทธิ์ในการที่จะพัฒนา อาวุธนิวเคลียร์เพื่อต่อต้านสหรัฐ
ครับ อาจารย์ครับวิเคราะห์กันจริงๆคือถ้าย้อนไปเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนกับรัสเซียเองก็ยังค่อนข้างสนับสนุนเกาหลีเหนือแต่ว่า
คืออย่างนี้ครับครับใช่ครับใช่ครับเลยครับ
แต่ว่าพอหลังจากสองปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงการกระทำล่าสุดที่มีการทดสอบขีปนาวุธรวมถึง
ครับ
อ้างเรื่องนิวเคลียร์ว่าเกาหลีเหนือจะทำให้สหรัฐกลายเป็นผุยผงและเราจะเริ่มบุกก่อน นะครับท่าทีของจีนกับรัสเซียเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ครับ
แม้แต่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ คว่ำบาตร
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเกาหลีเหนือสมควรได้รับการลงโทษหากมีการยั่วยุอีกไม่ว่าทางการเมือง การคลังการเงินหรือเศรษฐกิจหรือว่าทางการทหารก็ตาม
อืมคือคำว่าคว่ำบาตรเนี่ยฮะ ตอนนี้เนี่ยสหรัฐมองว่ามันไม่มีผลเพราะเหตุผลอะไรไหมฮะเพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาไม่แคร์ฮะเช่นคุณคว่ำบาตรให้คนอดตายอดอดอยากหมดก็จะมีแต่ประชาชนที่อดอยากแต่ท่านประธานาธิบดีคิมก็ยังสุขสบายอยู่เหมือนเดิมคือเขาทำได้
ครับ ครับ อืม
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การ บอยคอตหรือว่าการ sanction เนี่ยมันจึงกลายเป็นการลงโทษประชาชนโดยไม่มีผลต่อรัฐบาล คือรัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลที่ เป็นเผด็จการเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะตายประชาชนจะหิวตายอะไรก็เรื่องของประชาชน
คือในช่วงที่ผ่านมาประมาณปีหนึ่งเก้าอะไรสักอย่างที่เกิดภาวะขาดแคลนอาหารอย่างสูงในเกาหลีเหนือ
อะไรแบบนี้ ใช่ ใช่แต่ว่า ประธานาธิบดีคิมก็ยังมีอาหารกินบริบูรณ์สมบูรณ์ใช่ไหมนี่นี่คือจุดที่ทำให้เขามองว่าไอ้การ
ครับ
sanction เนี่ยมันไม่ได้ผล นะฮะ
อ้าว อาจารย์ครับถ้าพูดถึงผมดูล่าสุดประชากรของเกาหลีเหนือนี่อยู่ประมาณสามล้านคนเกาหลีเหนืออ้างว่าตัวเองมีกองกำลังทหารรวมถึงกองกำลังสำรองที่สามารถระดมพลมาได้เนี่ยประมาณสองล้านสามแสนถึงสองล้านสี่แสนคนอาจารย์ว่าเป็นการพูดที่เกินจริงไหม
ครับ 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 จริงไม่จริงผมไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้ชนะกันด้วยกำลังพลแล้วอะใช่ไหมฮะแค่นิวเคลียร์ลูกหนึ่งมันก็ไปหมดแล้วและยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีเหนือมีศักยภาพทางนิวเคลียร์พอสมควรพูดง่ายๆว่าเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ในรัศมีเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ห่างจากเกาหลีเหนือหรือเอางี้ดีกว่าโซลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะฮะอยู่ห่างจากเกาหลีเหนือประมาณห้าสิบสามกิโล
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ฮะแค่ปืนใหญ่เนี่ยก็ลงถึงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เป็นสงครามปั๊บเนี่ย เขาโจมตีสหรัฐไม่ได้เขาก็โจมตีฐานทัพสหรัฐที่เกาหลีใต้รวมทั้งกรุงโซลแหลกได้เลยนี่จึงเป็นปัญหาอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจในเรื่องนี้สหรัฐตัดสินใจเดี่ยวๆไม่ได้สหรัฐต้องให้ญี่ปุ่นแล้วก็ให้เกาหลีใต้เข้าไปร่วมตัดสินใจด้วยเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่อันตรายสหรัฐยังอยู่อีกไกลฮะ
ครับ ครับ
ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆประมาณสิบกว่าปีหรือห้าปีหรือสิบปีกว่า missile หรือว่าขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยจะไปถึงนะฮะตอนนี้ยังไม่ถึง
คือยิงจากเกาหลีเหนือเนี่ย
ถูกต้อง
ถึงจะถึงสหรัฐได้แต่ว่า
ต้องยังใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบปี
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมดูตามแผนที่ถ้ามีแผนที่ขึ้นนะครับจะเห็นว่ารัศมีการทำการของขีปนาวุธของเกาหลีเหนือตอนนี้เนี่ยสามารถถึงโอกินาวาของญี่ปุ่นได้
อืม ครับ ครับ ถึงกวมได้ด้วยฮะถึงกวมได้ด้วยครับซึ่งเป็นฐานทัพของสหรัฐ
ถึงกวมได้ด้วย ทำไม จีนกับรัสเซีย กลับมาบีบเกาหลีเหนือในครั้งนี้ครับ
ผมว่าไม่น่าใช่นะในความเห็นผมนะผมคิดว่าจีนเนี่ยสหรัฐรัสเซียเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยไปบินเครื่องบินสอดแนมแถวแถว阿拉斯ก้าด้วยซ้ำไปถูกถูกอเมริกามาพูดแล้วแต่ว่าถ้าตรวจสอบไปเนี่ยก็จะเห็นว่ารัสเซียกระทำอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นการลักษณะของการป้องปรามธรรมดาให้เห็นว่ารัสเซียเองก็ยังมีแสนยานุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ยังมีเสรีภาพ หลังจากที่ล่มสลายไปตอนนั้น
ถูกต้องส่วนนั้นส่วนจีนเนี่ยก็เป็นการแสดงให้รู้ว่าจีนก็มีความสามารถในการปกป้องประเทศได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคือทุกประเทศตอนนี้เมื่อสหรัฐเนี่ย กระตุกขึ้นมาก็คือมีกองกำลังอะไรขึ้นมาประเทศที่มหาอำนาจร่วมกันก็กระตุกขึ้นมามั่งเพื่อจะเห็นว่าฉันก็มีศักยภาพใดๆเหมือนกันนะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะไปรบกัน
ครับ อืม ครับ
เกาหลีเหนือเป็นชาติติดอาวุธมากเป็นอันดับต้นของโลกและมีกำลังพลพร้อมรบประจำการอยู่แนวหน้ากว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนนะครับ อีกทั้งยังเสริมเขี้ยวเล็บด้วยขีปนาวุธฮวาซอง พุกุกซอง และโนดอง รัศมีทำการกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร รวมถึงขีปนาวุธวิสัยไกลอย่างมูซูดานหรือ บี เอ็ม ยี่สิบห้า ไพ่ต่อรองใบล่าสุด รัศมีทำการถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งเกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น รัสเซีย และบางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ โดยได้รับการยืนยันว่าขีปนาวุธลูกนี้อาจติดตั้งด้วยหัวรบนิวเคลียร์ หนึ่งในอาวุธทรงพลังที่เกาหลีเหนือครอบครองอยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ลูก ต่างจากฟากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ที่ปัจจุบันมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในกองทัพกว่า หกพันแปดร้อย ลูก น้อยกว่ารัสเซียเพียง สองร้อย ลูกนะครับ ตามมาด้วยฝรั่งเศส จีน อังกฤษ ปากีสถาน และอินเดีย โดยอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐนั้นก็นับว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกณเวลานี้ อาทิระเบิด เอ็ม โอ เอ บี ที่ใช้ถล่มกลุ่ม ไอ เอส ในอัฟกานิสถาน แต่เมื่อเทียบกับกำลังพลสำรองก็ถือว่าน้อยกว่าเกาหลีเหนือถึง เจ็ด ล้านนายเลยทีเดียวครับ แต่สหรัฐอเมริกาก็เสริมด้วยกำลังชาติพันธมิตรเอเชียอย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เช่นการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดในเกาหลีใต้ เสี้ยนหนามชิ้นสำคัญในการสกัดกั้นขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ หากแต่ไพ่ใบสำคัญของเกมนี้ยังมีขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ เค เอ็น ศูนย์แปด รัศมีไกลถึงสหรัฐ และระเบิดไฮโดรเจนที่มีอานุภาพร้ายแรงกว่าระเบิดปรมาณูหลายเท่าที่เกาหลีเหนือยังซุกซ่อนเอาไว้
คือมันมีทฤษฎีทางรัฐศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า deterrent theory แปลว่าอะไรนะแปลว่าถ้าผมจะโจมตีคุณได้เนี่ยนะฮะผมจะต้องรู้ว่าศักยภาพผมที่ทำร้ายคุณเนี่ยทำให้คุณตอบโต้ผมไม่ได้แต่ถ้าทุกประเทศเนี่ยมีศักยภาพที่จะตอบโต้กันได้และทำลายล้างกันได้จะไม่มีใครสตาร์ทจะไม่มีใครเริ่มเขาเรียกว่า
ทุกคนจะหยุด
ถูกต้องเขาเรียกว่า deterrent theory
ก็เหมือนสามก๊ก
อ่าอะไรทำนองนั้น
แบ่งเป็นสามก๊กอยู่
อ่าคือคือถ้าคุณโจมตีผมได้ผมโจมตีกับคุณได้ผมยิงนิวเคลียร์คุณไปเมืองคุณพินาศคุณยิงนิวเคลียร์มาเมืองผมพินาศเขาจะไม่รบกัน
ผมดูบทให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ
ครับ
เป็นการวิเคราะห์นะครับ บอกว่า สีจิ้นผิง
อืม
นะครับ โทรหาเปียงยางแต่สายไม่ว่าง
อืม คืออย่างนี้ฮะคือคุณพ่อของคิมคนที่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาสนิทกับจีนพอสมควรนะฮะและตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนแต่พอมาเป็นคุณลูกเนี่ยที่บอกอายุสามสิบหกเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
เขาขึ้นมาเป็นแล้วเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่าอาจจะไป ฆ่าพี่รุ่นพี่อะไรที่ฟิลิปปินส์ด้วยอะไรด้วยนะฮะและเขาก็ไม่ค่อยจะได้ดีกับจีนเหมือนสมัยพ่อเขาเท่าไหร่ความสนิทเนี่ยเขาไม่ได้สนิทกับจีนเหมือนสมัยที่คุณพ่อเขาเนี่ยสนิทกับจีนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางตรงกันข้าม
ครับ ครับ
เขาก็ไม่ค่อยเชื่อฟังจีนเท่าที่พ่อเขาเคยเชื่อฟังคือคุณพ่อเขาเนี่ยเคยรู้มาแล้วว่าสภาพมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าศักยภาพในการที่ต้องอยู่ร่วมกันตรงนี้มันเป็นยังไงแต่นี่เป็นเด็กรุ่นใหม่มาอายุสามสิบหกยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
ครับ
ก็ยังอยากลองอยากอะไรต่ออะไรมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะประเทศจะพินาศหรือยังไงเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าเขายังไม่น่า
ครับ ผมดูบทวิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเขาบอกว่าเป็นคำกล่าวของทหารที่ออกมาจากเกาหลีเหนือได้รวมถึงประชากรเขาบอกว่า ผู้นำเกาหลีเหนือคนปัจจุบันเนี่ยครับก็คือคิมจองอึน เป็นเด็กอนุบาลที่ปัญญาอ่อน และอำมหิตกว่าผู้เป็นปู่และพ่ออาจารย์มีความเห็นในมุมมองนี้ว่าไงครับ
ไม่มีความเห็นฮะแต่ว่าผมคิดว่าลองดูทรงผมเขาก็แล้วกัน <laughs> เพื่อนคุณคุณจะไว้ทรงผมอย่างนั้นไหม <laughs> คือคือผมไม่มีความเห็นกันแล้วกันผมไม่มีความรู้ทางด้านเขามากแต่ว่าพูดง่ายๆแค่นี้ก็แล้วกัน
ครับ อ่ะข้อ ข้อมูลที่มากขึ้นบอกว่า
ฮะ
คิมจองอึนน่ะบอกให้ประชากร เกาหลีเหนือตัดผมทรงเดียวกับเขาส่วนผู้หญิงให้ไว้ผมบ๊อบเหมือนภรรยาของเขาอันนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่มขึ้น
ฮะ คือนี่แหละคือเหตุผลคือทุกคนก็เป็นที่รู้กันว่าการที่จะเดียวหรือว่าการที่ติดต่อหรือการที่จะต่อสู้กับเกาหลีเหนือเนี่ยมันลำบากเพราะว่าเขาไม่ได้วิเคราะห์ใช้หลักการเหตุผลในการที่จะดำเนินการตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ยากที่จะคาดคิดอย่างจีนอย่างสหรัฐ สหรัฐตอนนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหานะฮะหรืออย่างจีนหรืออย่างประเทศไหนเนี่ยเขาจะมีความคิดในทางที่ว่ามองเขาจะมีนโยบายต่างประเทศไว้ชัดเจนเขาจะมีแผนการที่ พูดไว้ชัดเจนคิดออกมาสามตลบสี่ตลบจะไปยังไงแต่คิมจองอึนนี่ก็
อารมณ์แบบอยู่ๆนึกอะไรก็อ่ะ
อารมณ์อาชายถูกต้องนี่แหละคือจุดที่เป็นปัญหาและที่สำคัญคือพูดง่ายๆใช้คำว่าเด็กมีปืนเราก็ไม่ชอบใช่ไหมครับเราถ้ามีเด็กมีปืนใช่ไหมฮะเราบอกว่านั่นอันตรายนี่แหละฮะเด็กมีปืนนี่คือเด็กมีอาวุธนิวเคลียร์ถูกต้องนี่คือเด็กมีอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งมันอันตรายไหมล่ะฮะมันอันตรายใช่ไหมฮะว่าเด็กมีอาวุธนิวเคลียร์อาวุธนิวเคลียร์ควรจะอยู่กับผู้ใหญ่ผมพูดง่ายๆอย่างเงี้ยนะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะที่มีวิจารณญาณที่จะแบบว่ามีสติสัมปชัญญะที่ควรจะมองว่าอันนี้เราต้องอดทนนะอันนี้ต้องทำนะแต่นี่อยู่กับเด็กหามๆที่แบบว่าเฮ้ยไม่พอใจนะทำนี่แหละคือจุดที่ที่เป็นปัญหากับโลกปัจจุบันนี้นะฮะ
อืม ครับ คิมจองคิมจองอึน ครับ อ่ะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบวิเคราะห์ล่าสุดนะครับจริงๆเกาหลีเหนือคงไม่พุ่งเป้าไปทางรัสเซีย
ครับ
รัสเซียแค่แสดงออกในเชิงการทหาร
อ๋อไม่มีประโยชน์อะไรฮะไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น
ไม่พุ่งเป้าไปที่จีนเพราะจีนถึงแม้ตอนนี้จีนจะตัดขาดทางเศรษฐกิจคือระงับทัวร์ระงับนู่นนี่นั่นก็เป็นการแสดงออก
อ๋อแน่นอน ไม่ไม่ฮะ ครับ ถูกต้อง
ของจีนแต่ญี่ปุ่นเองก็กลัวเหมือนกัน
ครับ อ่าแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะศัตรูหลักของเขาคือสหรัฐอเมริกา
ซึ่งใกล้สุดคือเกาหลีใต้
ก็ใช่ถูกต้องเพราะมันอยู่ในเกาหลีใต้ไงฮะและอยู่ในญี่ปุ่น
ครับ
คือฐานทัพมันอยู่ในนี่แหละฮะคือปัญหาที่ว่าคือปัญหามันมันมัน มันไม่ contain อ่ะคือมันมันมันไม่สามารถที่จะอยู่ในกรอบได้คือสหรัฐเองเนี่ยนะฮะก็ไม่ต้องการจะทำอะไรที่ให้เป็นที่ระคายเคืองกับจีน
ครับ
เพราะสหรัฐกับจีนตอนนี้ก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นตั้งที่ประธานาธิบดีฉีไปเยือนโดนัลด์ทรัมป์นะฮะแล้วก็มีการตกลงอะไรกันได้หลายอย่างก็คือว่ามหาอำนาจมีการต่อรองกัน
ครับ อ่ะที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าชื่นชมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่บอกว่าควบคุมเรื่องเกาหลีเหนือได้ดีมาก
อ่าที่มีการต่อรองแล้วก็ ถูกต้องโดยแล้วก็ประธานาธิบดีฉีฉีจิ้นผิงก็สัญญาว่าจะไปลงทุนที่สหรัฐเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะตามที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการคือมีการตอบแทนผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแสดงว่ามหาอำนาจสองมหาอำนาจเนี่ยเขายังไม่พร้อมจะทำสงครามกันเขาพร้อมที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ประนีประนอมกันเพื่อให้ทั้งสองประเทศเนี่ยเติบโตไปด้วยด้วยกันนะตอนนี้เป็นเป็นวันนี้เป็นเรียกว่าเป็นผลประโยชน์แห่งชาติที่สำคัญของทั้งสองประเทศเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่รบกันในตอนนี้
โอเคก็คือเพราะฉะนั้นสหรัฐก็ต้องรบกวนจีนในการที่ดูแลเกาหลีเหนือหน่อย
อาจจะใช้ความว่า ผลักดันนิดหน่อยก็ได้หรือว่า put pressure on หน่อยก็อาจจะเป็นได้นะฮะเพราะว่าคือจีนที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ไม่ได้ดำเนินการ พุชเกาหลีเหนือเต็มที่
อืม
นะฮะทีนี้ตอนนี้สหรัฐก็ มีนโยบายสามเส้าก็คือว่าการที่เอากองเรือเข้ามาอยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นใกล้ๆในในในเอเชียเหนือเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้จีนไม่สบายใจ
ครับ
เพราะว่าจีนเองก็ไม่อยากให้มีกองทัพเรือขีปนาวุธของสหรัฐเนี่ยมาอยู่ใกล้บ้าน
เป็นกองทัพเรือที่
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่โจมตีจีนก็ตามแต่ก็ไม่อยากให้อยู่ใกล้บ้านมันมันเหมือนกับว่ามันมันมีอะไรขัดขัดตาอยู่ใกล้ๆบ้านใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการ
ครับ อือฮึ
pressure จีนบอกคุณช่วยจัดการเกาหลีเหนือให้เรียบร้อยได้ไหมถ้าคุณจัดการเกาหลีได้ผมจะได้ถอนกำลังออกไป
ครับ
อ่ะก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันสองสหรัฐเนี่ยก็มองว่า ขีปนาวุธของของเกาหลีเหนือเนี่ยมันไปไม่ถึงนู่นแต่มันไปถึง ญี่ปุ่นอย่างที่พูดใช่ไหมฮะไปถึงเกาหลีใต้
อ่ะ ถึงญี่ปุ่นถึงเกาหลีใต้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาตั้ง เขาเรียกว่า ระบบต่อต้านขีปนาวุธที่เรียกว่า ที เอช เอ เอ ดี แท็ก เนี่ยนะฮะผมย่อมาจากผมจำไม่ได้อ่าตามข่าวเนี่ยไอ้ตัวนี้ฮะมันต้องมาตั้งที่เกาหลีใต้เพื่อที่จะตอบโต้การยิงจรวดของของของเกาหลีเหนือนะฮะ
อ่ะตามที่เราเห็นตามข่าว คือเมื่อจะเกาหลีเหนือมีการยิงจรวดขีปนาวุธนี้จะวิ่งเข้าไปสกัด
ระบบที่เคยเป็นมาระบบเก่าเนี่ยนะฮะพอจรวดมันขึ้นแล้วเนี่ยฮะแล้วขีปนาวุธวิ่งคล่อมลงแล้วมันลงพอจะลงปั๊บเนี่ยมันจะมีขีปนาวุธจับตรงนั้นเนี่ยเป็นระบบเก่าระบบใหม่นี่คืออะไรระบบใหม่นี่คือว่าพอขึ้นปั๊บเนี่ย
ครับ ขึ้นทันที
เพราะฉะนั้นความพินาศมันจะตกกับประเทศที่ปล่อยไม่ใช่ประเทศที่รับ
อ๋อคือตกในน่านฟ้าของประเทศที่ปล่อยเอง
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดเลยที่จะแก้ปัญหากันอย่างนิ่มนวลที่สุดก็คือถ้าจีนช่วยจัดการเกาหลีเหนือได้นะให้เกาหลีเหนือเนี่ยลงมาอยู่ในสภาพที่พอไว้ใจได้สหรัฐก็จะได้ไปทำมาหากินต่อไปก็คือจะได้ไป
ครับ
ส่งกองทัพเรือไปซ้อมกับออสเตรเลียตามที่วางแผนไว้ไม่ต้องมามีอะไรมากมายนะฮะซึ่งตอนนี้จีนก็เริ่มมองเห็นว่าเป็นผลประโยชน์ของจีนแล้ว
อือฮึ ครับ
ที่จะทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะกลัวสหรัฐนะไม่ใช่เพราะจีนไม่เคยกลัวสหรัฐอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
มันเป็นผลประโยชน์ของจีนที่จะต้องญาติดีกับสหรัฐสหรัฐก็คงจะตอบแทนโดยการที่ว่าไม่เข้ามายุ่งยากแถวทะเลจีนใต้เท่าไหร่นัก
อืม
ซึ่งจีนพยายามบอกตลอดเวลาว่าขอร้องอันนี้ขอให้เป็นเรื่องระหว่างจีนกับอาเซียนตกลงกันก็แล้วกันสหรัฐอยู่ไกลเหลือเกิน
อืม ครับ
อย่าเข้ามายุ่งเลยนะขอร้อง
อ๋อโดยเฉพาะการแผ่อิทธิพลเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ถูกต้องถูกต้องใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ดีกับเราคือสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม อ๋อเช่นที
เรา
พี พี
หากประเทศไทยเราจะดีได้เนี่ยต่อเมื่อเนี่ยเราสนิทกับจีนและเราก็มีสหรัฐอยู่ข้างหลังด้วย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสนิทกับจีนเลยโดยไม่มีสหรัฐ back up เนี่ยวันหนึ่งจีนก็จะบีบเราเหมือนกับคล้ายๆที่เคยบีบเวียดนามแล้วก็แล้วก็พม่าในขณะเดียวกันถ้าเราสนิทกับสหรัฐมากเกินไปเนี่ย
ครับ ครับ
จีนก็จะไม่พอใจเราเพราะฉะนั้นเราก็จะมีปัญหากับจีนเพราะเราต้องการการค้าขายกับจีนเพราะฉะนั้นการดำเนินนโยบายการทูตของไทยเนี่ยต้องระวังมากต้องดำเนินนโยบายที่ไม่สนิทกับสหรัฐมากจนเกินไปแล้วก็ไม่สนิทจากจีนมากจนเกินไปแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้จากทั้งสอง
อืม ก็คือ แต่ว่าคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าคนไทยต้องตระหนักอะไรกับในเรื่องนี้ที่อยู่บนเอเชียเหนือนะครับหรือว่าคาบสมุทรเกาหลีเป็นพิเศษนะครับและวิธีทางแก้ไขปัญหาเด็ก ที่ถือปืนหรืออาวุธนิวเคลียร์อยู่นั่นคืออะไรช่วงหน้ากลับมาติดตามสักครู่เดียวครับ